สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็มาทำการรีวิวพระครับผมหลังจากที่ ไม่ได้เดินสนามพระมาหลายเดือนเลยนะครับผมวันนี้ก็ตัดสินใจไป เที่ยวชมก็ได้องค์นี้มานะครับผมเป็นพระแห่งยุคนะครับผม ถ้าพูดถึงยุคนี้ก็ต้องหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมแห่งวัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์นะครับผมหลวงพ่อเป็น ผู้ที่มีอภิญญาสูงนะครับผม ก็เลยตัดสินใจเช่าองค์นี้มานะครับผมองค์นี้เช่ามาในราคาหลักร้อยบาทนะครับเป็นพระใหม่นะครับผม ออกปีพ.ศ. 2563นะครับผม ออกปีที่แล้วนะครับผมเป็นรุ่น มงคลเศรษฐีนะครับผมด้านหลังเป็น หนุมานนะครับผมนี่สวยงามนะครับผม พระแท้จริงนี่สวยงามมากเลยนะครับลายสวยงาม เดี๋ยวว่างๆจะมาทำคลิปเต็มๆให้ดูกันวันนี้ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ กับองค์นี้นะครับผมนี่ เห็นไหมครับ พยัคฆ์นะครับนี่ เอกลักษณ์ของพ่อแล้วก็มียันเลขแก้ว หรือเปล่าน่าใช่นะครับผมตรงนี้ฮะ เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ สวยนะครับ ได้มา100 บาทนี่ถือว่าฟุกนะครับฟุกมาก พระแท้นะครับ